ถ้ามีรถเข็นเนี่ยนะครับสะดวกสบายแน่นอนเพราะฮ่องกงเนี่ยจะมีทางลาดทางชันให้สำหรับการเข็นรถเข็น สะดวกสบายสำหรับคนใช้รถเข็นนะครับแม้กระทั่งนั่งรถต่างๆ สามารถนั่งไปไหนมาไหนได้สำหรับคนที่พาเด็กหรือว่าคนแก่นะครับมาเที่ยวนะครับ ถ้าเกิดว่าเด็กพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ควรจะเขียนชื่อของเด็กเบอร์โทรของผู้ปกครองที่จะติดต่อได้เป็นภาษาอังกฤษให้เรียบร้อยใส่ไว้ในกระเป๋าเด็กหรือว่าแขวนคอไว้ก็ได้นะครับ ส่วนคนแก่คนสูงอายุเนี่ยต้องบอกได้เลยว่า ถ้ามีรถเข็นเนี่ยนะครับสะดวกสบายแน่นอนเพราะฮ่องกงเนี่ยจะมีทางลาดทางชันให้สำหรับการเข็นรถเข็น ถ้าจะขึ้นรถเมล์มีรถเข็นเนี่ยคนขับเนี่ยเขาจะเอาสะพานมาพาดที่ฟุตบาทขึ้นกับตัวรถได้เลย สะดวกสบายสำหรับคนใช้รถเข็นนะครับแม้กระทั่งนั่งรถต่างๆ สามารถนั่งไปไหนมาไหนได้ แต่ถ้าเกิดว่าการใช้นั่งแท็กซี่ หรือขึ้นรถ Uber เนี่ยนะครับคุณต้องรัดเข็มขัดนะครับ กฎหมายที่นี่แรงนะครับในเรื่องของการใช้รถแล้วไม่รัดเข็มขัด ถ้าตำรวจเจอปรับ ห้าพัน เหรียญนะครับ